สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ชาว random ของเราทุกคนค่ะ วันนี้นะคะรีบมาถ่ายคลิปก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ลี่จะต้องออกไปทำงานนั่นเองเนาะ ก็ หลายคนบอกว่า <laughs> อยากเห็นหน้าไพ่ ทำไมไม่อยากเห็นหน้าแม่หมอเหรอ <laughs> โอเคนะคะ ก็ถ้าวันไหนแต่งหน้าก็จะให้เห็นอยู่ดีนะคะ แต่ถ้าวันไหนไม่แต่งหน้าก็จะไม่ได้เห็นนะคะ เป็นเรื่องปกติ นะ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้ไพ่หมู่บ้านคชานันคือลี่ชอบอะนะคะ โอ้แต่จริงๆอะ อันนี้อะ หรืออันนี้แหละ <laughs> หลายคนบอกว่าทำไมตัดสินใจไปได้สักที เดี๋ยวเราจะมา ดูพลังงาน random กันนะคะ ก็เหมือนเดิมอาจจะมีเวลาไม่เยอะมากนะคะ เพราะเดี๋ยวต้อง รีบเคลียร์ของนะคะ ขอพลังงานครูบาอาจารย์นะคะ ใครที่เข้ามาดู random นี้นะ ก็ขอให้พลังงานออกมา ตรงนะคะ กับผู้ที่ได้บังเอิญนะคะ มา ดูคลิป random นี้นั่นเอง นะ ทุกคนจะเห็นว่าลี่สับไพ่นะทุกคน อันนี้เป็นทริคของลี่เฉยๆนะคะ เราจะแบ่งไพ่มาเหมือนเดิม 1/6 หรือไม่ใช่ <laughs> ก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าอ่านเยอะเหลือเกิน ลี่ขอสับอันนี้ด้วยนะจ๊ะ ขอพลังงานค่ะ ขอให้ทุกอย่างออกมาตรงนะคะ ในการขยายหน้าไพ่ ใดๆก็ตามที่ลี่จะอ่านให้กับผู้ที่เข้ามาดู random นี้ ใครรู้สึกว่านานไปอ่ะก็ สคริปไปได้นะจ๊ะ ไม่ต้องรอ แต่ลี่อยากทำให้เห็นว่าทุกขั้นตอนเราทำยังไงนะคะ แล้วก็วิธีการอ่านเป็นวิธีการอ่านแบบลิลลี่นะคะ เนาะ โอเค เริ่ม เดี๋ยวมาดูพลังงานตัวตนฝั่งของคุณก่อนนะ ว่าพลังงานฝั่งตัวตนของคุณเป็นอย่างไร โอ้ พลังงานของคุณนะค่อนข้างดีมากเลยนะ คุณเป็นคนสวยสง่าแล้วก็ทำงานเก่งเนาะ จากที่ลี่เห็นน่ะ รูปร่างดีเซ็กซี่ บางคนเนี่ย ถ้าบอกว่า เอ้ย ไม่ได้ว่ารูปร่างดีมาก ก็อาจจะมีการแต่งตัวที่แบบดูดี แล้วก็ดูเข้ากับบุคลิกของตัวเอง นะ แต่พลังงานของคุณน่ะ เหมือนมันจะเสียอย่างหนึ่งเนาะ เท่าที่ลี่เห็นน่ะ คือคุณอาจจะ ถ้าไพ่ออกมาแบบนี้ ลี่ขอขยายนิดนึง คุณมองคนน่ะ จริงๆพลังงานไพ่ใบนี้เป็นคนฉลาดมากเลยนะ แต่ด้วยเหตุผลอันใดไม่รู้นะคะ ทำให้คุณน่ะมองคนของคุณน่ะ ผิดไป ซึ่งคำว่าผิดไปเนี้ย จะดีหรือไม่ดีลี่ขอเปิดพลังงานฝั่งเขาก่อนนะคะ ลี่ยังตอบกับทุกคนไม่ได้นะ ขอเปิดพลังงานฝั่งเขาก่อน คนนี้เป็นบุคลิกที่ฉลาดมาก เป็นคนที่ friendly แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่ ทำอะไรเนี่ย ค่อนข้างที่จะ รอบคอบ แล้วก็ออกมาได้ดี แล้วก็สำเร็จด้วยนะคะ คนคนนี้มีพร้อมทุกอย่าง เอาง่ายๆว่าถ้าจากหน้าไพ่ใบนี้ลี่บอกเลยว่าฐานะเขาเนี่ยมีอันจะกินด้วยนะคะ อาจจะ มาจากที่สิ่งที่เขาสร้างเองต่อยอด แล้วก็ฐานะทางบ้านเขาอะ ครอบครัวเขาอะ ค่อนข้างดีนะคะ อ่ะ ต่อมา ขอขยายหน่อย โอ้ เขาเป็นคนใจดีนะ แล้วเขาก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะ พอเป็นบุคลิก friendly แล้วก็เป็นคนใจบุญด้วย แล้วก็เป็นคนที่ค่อย ชอบช่วยเหลือพวกผู้อื่นเวลาที่แบบลำบากอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่ลี่เห็นนะ แต่คุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาแบบ มองเขาผิดไปหรือพลาดไปอ่ะ เดี๋ยวขอให้พลังงานไพ่ออกมาก่อนนะ Magician โอ้ บุคลิกคุณก็ไม่ธรรมดา ถ้าเป็นราชินีไม้ขึ้นมาแล้วบวกกับ The Magician เนี่ย คุณ มองคนออกนะ คุณมองคนออก มีเซนส์สัมผัส มีอะไรบางอย่างด้วยที่แบบ คุณอาจจะมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณด้วยก็ได้นะ ไม่ว่าคุณจะศาสนาไหนก็แล้วแต่ แต่คือคุณจะมีความเชื่อ ในมุมของคุณที่ชัดเจนนะคะ หรือถ้าไม่ใช่ในเกี่ยวข้องกับศาสนา ก็จะมีเชิงความคิดหรือแนวคิดที่ค่อนข้างสุดโต่ง ในมุมของคุณ ลี่รู้สึกแบบนั้น ทำให้รู้สึกว่าจริงๆเซนส์คุณหรือพลังงานของคุณอะ เฉียบคม อันนี้อาจจะเป็นบุคลิกภายนอกก็ได้นะ ที่คนอื่นมองเข้ามาแล้วบุคลิกของเขาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมา ขอขยายค่ะ คนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่จะบอกว่าเป็นบุคลิกของคน มีน้ำใจชอบช่วยเหลือ เอาใจใส่ผู้อื่นได้ด้วยเหมือนกัน นะคะ ก็ยังเป็นคนใจดีอยู่นะ แล้วก็มีความแบบประนีประนอมสูง ซึ่งในความสัมพันธ์คุณกับเขาอะ จริงๆอะ แทบจะเท่าๆกันเลยนะ อ่ะ แล้วจุดความรักของคุณและเขามันเป็นยังไง ไหนขอหน่อย ขอหน่อย ขอฟังหน่อย ตัวคุณนะคะ อาจจะมีความสามารถหรือมีความชำนาญ ในเรื่องบางเรื่องแล้วตัวคุณน่ะอาจจะเข้าไปช่วยเขาแก้ไข ให้ผ่านสถานการณ์ที่เขากำลังตกที่นั่งลำบากอยู่ก็ได้นะ เนาะเพราะพลังงานขึ้นมาแบบนี้แปลว่าตัวคุณโอ้โห ไพ่แต่ละอันนี้ขึ้นมาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยอะ ไม่ราชินีก็ราชาเลยอะเพราะฉะนั้นน่ะ ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ แก้ไขปัญหาเก่ง รอบคอบแล้วก็ บุคลิกเนี่ยเป็นคนที่ดูแบบ นิ่งๆเนาะแต่แบบเฉียบขาด มากๆเฉียบขาดจริงๆนะคะตัวเขาอาจจะเผชิญปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะเพราะว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเห็นคลื่นข้างหลังปะ ใจเขามันก็ ต่อให้เป็นพลังงานของราชาก็จริงอะค่ะแต่ว่าคลื่นข้างหลังมันก็ยังมีอยู่เนาะ ในการที่แบบระส่ำระสายอะการที่อยู่บนน้ำอะมันมีความไม่แน่นอนเท่ากับอยู่บนพื้นดินเนาะที่มันหนักแน่นมากกว่าแสดงว่าตัวเขาเองกำลังเผชิญปัญหาอะไรบางอย่างและตัวคุณมีการเข้าไปซ่อมแซมหรือช่วยแก้ไขปัญหาของเขาอยู่นะคะ เห็นไหมเขาตัดสินใจไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้จริงๆ ไพ่ใบนี้สื่อให้ถึงว่าการที่ณตอนนี้ที่เขาเกิดอุปสรรคอะมันเหมือนเขาตื้อ เขาจะไปซ้ายก็ไม่ซ้ายขวาก็ไม่ขวา แล้วเขารู้อย่างเดียวเลยว่าสิ่งที่ทำได้คือพึ่งพาคุณได้แน่ๆพึ่งพาคุณได้แน่ๆคุณเป็นที่พึ่งที่ยึดที่เกาะของเขาแน่ๆนะจ๊ะ เพราะเขารู้สึกว่าตอนนี้คือโชคเขาหรือดวงเขาอะมันไม่ค่อยดีเลย เขาคนนี้เป็นคนใจบุญสุนทานก็จริง ที่เมื่อกี้ลี่บอกนะว่าเดี๋ยวต้องอ่านไปเรื่อยๆก่อน คือเขาเป็นคนใจบุญสุนทานก็จริงฉลาดหลักแหลม หรือที่อย่างที่บอกก็จริง แต่ใครจะรู้ว่าส่วนลึกข้างในอ่ะทุกคนมันมีปัญหาหมด แล้วกลายเป็นว่าคุณอ่ะ เหมือนมีพลังงานบางอย่างที่มองเขาออกได้ทะลุปุโป่งเลย แล้วรู้ว่าเขาจะต้องไปเส้นทางไหนอ่ะที่มันถูกต้องและ ไปในเวของเขา นะคะ ความรักครั้งนี้อาจจะเกิดมาจากแบบ ความรักครั้งนี้อาจจะเกิดมาจากการที่ ได้คุยกันได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มันเลยเกิดความผูกพันซึ่งกันและกันนะคะ ในพลังงานนี้ อ่ะฝั่งของคุณบ้าง เห็นไหมไพ่ความชำนาญก็ยังขึ้นมาอีก เหมือนคุณช่วยออกไอเดีย ออกไอเดียว่าเธอทำอันนี้ดิ เธอทำอันนี้ดิ เธอทำอย่างนี้สิ ทำอย่างเงี้ยแล้วจะดีกับเธอนะ เหมือนคุณ เห็นบางสิ่งอะ ที่มันเป็นเสน่ห์ในตัวเขาคนนี้ออกมานะคะไพ่ The High Priestess เนี่ยเป็นไพ่ที่มีเสน่ห์นะ แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะใช้เสน่ห์ออกมาแบบผิดรูปแบบไปหน่อย ซึ่งตัวคุณเนี่ย เป็นคนแบบ เชี่ยวชาญไง เชี่ยวชาญด้านเนี้ย คุณก็เลยมองออกว่า เฮ้ย ลองทำดู คุณทำได้ ไปได้ไกลแน่ มันเลยไปเพิ่มความมั่นใจให้เขาได้นะคะ เนี่ย เห็นไหม พลังงานอ่ะ เขามองคุณว่าคุณคือแบบ โชคลาภของเขา เป็นความโชคดีของเขาอ่ะ ที่ทำให้เขาแบบ สามารถที่จะไปต่อยอดในเรื่องของธุรกิจได้ เนี่ยเห็นไหม ทำมาค้าขาย คือเขาอ่ะเป็นคนคิดเยอะเนาะ แล้วก็คิดไม่ตก คิดมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองมีดีอะไรขนาดนั้น กลายเป็นว่าคุณไปเสริมตรงจุดเนี้ยให้เขา เนี่ยความรักมันเกิดมาจากตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นพลังงานที่ใครที่เข้ามาดูอะ ถ้าถามว่าคุณลี่อ่านแล้วทำไมคุณลี่อ่านแล้วแบบทำไมครั้งนี้มันมีแต่เรื่องเงินกับงานเงินกับงาน ก็พลังงานมันออกมาแบบนี้เนาะ ความรักของบางคนน่ะ อาจจะเกิดจากความผูกพัน ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มันเลยเกิดมาเป็นความรักจริงไหมคะ ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยความรักฉันเจอแบบอย่างนี้มาแล้วมันกลายมาเป็นความรักอ่ะ ก็เม้นมานะจ๊ะ เนี่ยไพ่ออกมาค่อนข้างดีนะคะ เนี่ย แล้วเขาก็ ไปทำตามอย่างที่คุณบอกนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จ มันเลยเกิดไพ่เฉลิมฉลองขึ้นมา ไพ่ใบนี้คือไพ่แบบแห่งความสำเร็จ ไพ่ยินดีนะคะ คุณแบบไปทำให้เขาอ่ะได้แบบ เหมือน ดึงจุดที่เขาไม่มั่นใจอะออกไปอะ หรือดึงจุดที่เขาแบบ มันเป็นจุดที่เขาแบบไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจ ไม่แน่นอน ไม่รู้ตัว ออกไปอะ เหมือนคุณเป็นแบบ เนี่ย เห็นไหม ช่วยเขาดึงออกมานะคะ อ่ะ พลังงานใบสุดท้ายแล้วนะ ฝั่งเขา เฮ้ย อะไรอะ เดี๋ยวนะ แกจะออกมาพลังงานแบบนี้ไม่ได้นะ ขอขยายด่วนเลย โอ๊ย แป๊บนึงนะ เจ็ดดาบนี้ไพ่เล่ห์เหลี่ยมนะคะ ที่บอกว่าที่รีบอ่านไปแล้วรีบรู้สึกว่า เอ้ย พลังงานผู้ชายคนนี้มัน หรือผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้เขาแปลกๆ แสดงว่าคนคนนี้อาจจะเข้ามาด้วยเล่ห์เหลี่ยมเพทุบายบางอย่าง เสแสร้งแกล้งทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าไพ่ที่มาขยายคือผลตอบแทน แสดงว่าคนคนนี้นะ เขารู้ว่าคุณเนี่ยมีดีอะไร และเข้ามา กอบโกยผลประโยชน์โดยใช้ความจริงใจ ขยาย โอ้โห ทำไมพลังงานแบบกลับตาลปัตรเลยนะ คือถ้าออกมาอย่างเงี้ยลี่ต้องบอกก่อนเลยว่า เหมือนพอคุณช่วยเหลือเสร็จแล้วอ่ะ เขากลับแบบสลัดคุณทิ้งอ่ะ ไอสิ่งที่คุณหวังที่จะเป็นครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาตัดจบเลยอ่ะ คือคุณคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นความรักที่แบบช่วยเหลือเกื้อกูลกัน คุณเข้าใจว่ามันคือความรัก แต่จริงๆแล้วอ่ะ สิ่งที่เขาแสดงหรือสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ อุ๊ย ฉันลืมปิดใบนี้ โอ้ลืมอีกแล้วนะคะ คือเพื่อหวังผลประโยชน์จริงๆพอสำเร็จแล้วอ่ะก็กลายเป็นว่าพอได้รับของขวัญและได้สิ่งที่ต้องการละ ก็กลายเป็นเด็กถ้วยเลยไม่ใช่แบบว่าหวังความเจริญเติบโตหรือไปในทิศทางที่มันแบบ ทิศทางที่คุณมองอะค่ะ แสดงว่าเซนส์คุณอะถูกต้องแล้วคุณยังไว้คุณเหมือนกับ เวลาจะให้ใจใครใช่ไหมให้ให้สุด ให้ให้รู้ นะคะมันเป็นอย่างนี้แล้วรู้แล้วเป็นยังไงต่อขอขยี้อีกนิดนึงนะอาจจะไม่ได้มีภาคต่อนะทุกคน <laughs> มีภาคต่อเนี่ยคุณลี่อะไรอย่างเงี้ย นะคะ รู้แล้วเป็นยังไงต่อ พลังงานคุณมีความเป็นแม่มากเสียใจ แล้วก็เซนส์คุณอะบอกอยู่แล้วไพ่ใบนี้จะเซนส์ด้วยก็ได้ บอกอยู่แล้วตั้งแต่ตอนแรกว่าเขาเข้ามาเพื่ออะไรรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องโดนอะไร แต่ไม่เป็นไร ฉันยอม เข้าใจได้ผ่านโลกมาเยอะ โหพลังงานคุณแบบน่านับถือมากๆเลยอะ จริง แล้วตัวเขาล่ะหลังจากที่สลัดคุณทิ้งแล้วอะ ใบเนี้ยที่ลี่มองอะ มันอาจจะไม่ใช่ความหมายที่ลี่ตีเลยก็ได้นะทุกคน แปลว่าพอเขาได้ผลประโยชน์ของเขาแล้วอะเขากลับถอนคุณทิ้งอะ ไม่เอาอะ พอเขาได้ผลประโยชน์แล้วไงเหมือนคุณมารักษาเขาเสร็จแล้วเขาก็ไป เป็นอย่างนี้ได้นะจ๊ะ อ่ะ ขอพลังงานฝั่งเขาหน่อยค่ะ เอาที่หล่นเลยละกัน3ใบพอดีเลยทุกคน ใบนี้คือใบแรก พลังงานฝั่งเขา เขาโยนมันทิ้งอ่ะ เขาโยนความสัมพันธ์ทิ้งแล้วไปสนใจกับสิ่งที่เขาสักเซสและเขาประสบความสำเร็จอ่ะ เห็นปะ ก็ลองดูค่ะพลังงานไหนที่เข้ามาเรารู้สึกว่า ตรงแล้วรู้สึกว่าใช่ก็คือใช่แต่ถ้าไม่ใช่ก็อย่างที่ลี่บอกทุกครั้งฟังเป็นนิทานก็พออย่าจริงจังอย่าซีเรียสคอมเมนต์น่ารักน่ารักพอนะคะนะอย่ารุนแรงเนาะอันนี้คือพลังงานรวมที่ทุกคนเข้ามาเจอกันละกันเนาะ ก็เนี่ยคุณช่วยให้เขาแบบต่อสู้กับสิ่งที่เขาเจออุปสรรคแล้วก็สักเซส แล้วเขาก็ทิ้งคุณไปนะจ๊ะ ตัวคุณก็ฉลาดรู้อยู่แล้ว แล้วคุณก็ยอมรับด้วย คุณอาจจะเป็นอย่างนี้มาเยอะด้วยนะคะ พลังงานของคุณเป็นคนใจดี แล้วก็เป็นคนมีเมตตานะ ก็ถือว่าเราได้ทำบุญให้กับใครคนหนึ่งไป หรือคุณอาจจะเชื่อในเรื่องของ ห้วงแห่ง กรรมที่มันสร้างกันมาแล้ว พอถึงจุดๆหนึ่งแล้วอะ พอถึงจุดที่มันจะต้องจบอะมันก็ต้องจบเพื่อเริ่ม ใหม่ เริ่มกับคู่คนใหม่ คนคนใหม่ที่เข้ามาในชีวิตคุณ ไหนลี่อยากเปิดดิ ใบที่ปิดเดวิล เมื่อกี้นี้คืออะไร ตัวคุณดีนะคะ ใบเนี้ยถ้าลี่มองนะ หรือตีความหมายอะค่ะ ตัวคุณค่อนข้างที่เอาตัวรอดในทุกสถานการณ์ได้อยู่แล้วนะคะ นั่นแปลว่าสิ่งที่คุณไปเผชิญมาหรือไป เจอมา มันแบบ คุณเอาตัวรอดได้อะ ก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นฉันก็พอถึงเวลาฉันก็เฟดตัวออกมาอยู่ในที่ที่ของตัวเราเอง นะคะ โอเค พลังงานประมาณนี้ค่ะทุกคน ยังไงก็ มาติดตามกันเยอะๆนะคะ แล้วก็นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอให้เจอแต่เรื่องราวที่ดี อันนี้ลี่ไหว้ครูบาอาจารย์นะคะ ก่อนที่จะไปทำงาน ใครที่แบบนับถือองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ก็ ลี่จะเล่าให้ฟังนะคะ ก่อนที่จะลาจากกันไปจากคลิปนี้เนาะ ก่อนจะทำการสิ่งใดอะค่ะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของงานศาสตร์งานศิลป์นะคะ การไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศหรืองานอีเวนต์งาน ใดๆที่จะเกิดขึ้นน่ะ ไหว้องค์ปฐมบูชาองค์พระพิฆเนศก่อนเสมอนะคะ เนาะ แล้วเราก็ค่อยไหว้เทพที่เราแบบศรัทธาและนับถือต่ออะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นก็จะประสบความสำเร็จและก็เจอแต่เรื่องราวที่ดีๆ ไร้ซึ่งอุปสรรคทั้งปวงนะคะ อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆเนาะ แล้วลี่ก็ทำอย่างนี้ทุกครั้งเลยเวลาลี่ออกงานนะคะ โอเค ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ